สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าเสียงนาฬิกาปลุก กับระยะเวลาในการปลุกในเครื่อง OnePlus สอง Lite อันนี้ต้องบอกว่าในเครื่องนี้มันมีนาฬิกาอยู่สองตัวนะ ตัวหนึ่งของ OnePlus เองและอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นของ Android อ่านะมันได้ทั้งสองแบบเลยเอามาทั้งสองอันเลยนะเราไปดูของ OnePlus ก่อนก็แล้วกันอ่าอันนี้มันตั้งอะไรได้บ้างตั้งเสียงเนี่ยนะตั้งเสียงปลุกเนี่ยมันสามารถตั้งเสียงแยกได้เลยอืมเอ่อปกติมันจะมีสองสองแบบอ่ะแบบแรกก็คือเป็นเสียงมาตรฐานคือเสียงกลางก็คือตั้งไว้ปั๊บมันจะเป็นเสียงนั้นเลยเสียงกลางอ่านะแล้วถ้าเกิดเราจะตั้งแยกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งโอเคนะอ่ะเราไปดูเรื่องตั้งเสียงปลุกกับระยะเวลาในการปลุกก่อนมันก็ต้องไปกดฟันเฟืองมุมบนด้านขวาตรงนี้นี่อ่ะกดลงไปจึ๊กในนี้เนี่ยเลื่อนลงมามันจะมีเรื่องเสียงปลุกซึ่งเป็นเสียงมาตรฐานของนาฬิกาปลุก เปลี่ยนได้ก็แค่กดลงไปก็เราไปเลือกเอาก็แล้วกันมันมีในเนี้ยเนี่ยคุยก็ไปเลือกเอานะกดแล้วมันก็จะมีเสียงให้พี่ได้ยินเช่น เออประมาณอย่างเงี้ยนะพี่นะอ่าหรือไม่ เราไปค้นหาก็ได้อ่าเขาก็จะบอกว่าเสียงเนี่ยมันจะดังสูงสุดแค่ห้าวินาทีนะอ่านี่ไม่ไปหาเอาใน microSD card หรือในตัวเครื่องพี่นะถ้ามันมีโหลดมาอะไรเงี้ยเออนะอันนี้ไปเลือกเอาก็แล้วกันเออเสร็จแล้วก็มีเรื่องเนี่ยอ่ะ อันนี้เป็นสองอันนี้สองอันเนี่ยมันต่างกันตรงไหนอืมระยะเวลาเลื่อนปลุกกับจากนั้น ให้ปิดเสียงเตือน <laughs> เออเขาเขียนเหมือนเออเดี๋ยวนะระยะเวลาในการเลื่อนปลุกก็หมายถึงว่าเรา ขอเลื่อนไปก่อนขอเลื่อนไปก่อน ในของ OnePlus เนี่ยค่อยห้านาทีนะอ่ะมันจะปลุกอยู่ห้านาทีแล้วจากนั้นก็ ถ้าเรากดเลื่อนปลุกมันก็จะหายไปห้านาทีแล้วก็ปลุกใหม่อันนี้ก็ไปตั้งเอาก็แล้วกันเราสามารถกดลงไปแล้วเลือกเวลาได้เราจะเอากี่นาทีล่ะ เอ่อระยะเวลาในการเลื่อนปลุกเลื่อนไปได้ยี่สิบนาทีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ไปเลื่อนเอาก็แล้วกันอันนี้ห้านาทีดีแล้วช่างมัน <laughs> โอเค เอาบางคนชอบแบบขออีกสิบนาทีไหมอ่าแล้วพี่ก็ไปเลื่อนเอาก็แล้วกันอันนี้ก็อาจจะปิดอ่าจากนั้นอ่าให้มันดึงให้มันดังเตือนอยู่นานแค่ไหนอ่าอันเนี้ย ยาวเลยก็ได้นะมากดตรงคำว่าไม่ใช้เนี่ยนะไปยาวเลยพี่ปลุกจนกว่าจะตื่นนะ <laughs> ปลุกยี่สิบนาทีไม่ตื่นก็จะว่าไงแล้วนะอ่าพี่ก็ไปเลื่อนเอาก็แล้วกันหัวปลุกห้านาทีก็ฮารุฮารามากแล้วและอย่าลืมนะระดับเสียงการปลุกก็ควรจะเปิดเอาไว้ด้วยอืมผมก็ซัดสุดเลยอ่ะเออเพื่อความปลอดภัยตื่นให้ให้ตื่นแน่ๆนะ <laughs> แล้วมันก็จะมีเรื่องอ่าเพิ่มระดับเสียงในการปลุกมันจะค่อยๆดังแล้วดังขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะตื่นอืมมันก็สุดเสียงได้แค่วอลลุ่มมันนั่นแหละนะอ่ะพี่มันมีอะไรหรอก อีกอันที่น่าสนใจก็คือ นี่ปุ่มระดับเสียงไอ้ปุ่มเสียงข้างเครื่องเนี่ยเอ่อมันตั้งค่าได้นะจะให้เป็นอะไรแต่ไอเนี่ยมันตั้งค่าไว้ตรงคำว่าปิดเสียงเตือนชั่วคราวเออก็ปิดปิดห้านาทีที่ตั้งไว้นั่นแหละไอ้ข้างบนเนี่ยติดปิดห้านาทีเนี่ย คือถ้ากดปุ่มเสียงปั๊บนาฬิกาปลุกจะหยุด แล้วอีกห้านาทีค่อยปลุกใหม่โอเคไหมอ่าถ้าที่ถ้าพี่ตั้งไว้ห้านาทีนะถ้าพี่ตั้งไว้สิบนาทีก็จะหยุดไปสิบนาทีแล้วค่อยปลุกใหม่อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็เป็นของเครื่อง OnePlus อ่าแล้วถ้าเกิดจะตั้งเสียงล่ะอ่าตั้งเสียงแยกออกไปอ่าตั้งเสียงแยกออกไปเช่น อ๋อเรา เราจะตั้งเสียงตอนเช้าอ่าเป็นปลุกตอนเช้าเราก็เสียงหนึ่งอ่าปลุกตอนเที่ยงเสียงหนึ่งตอนเย็นเสียงหนึ่งอะไรจะจะเปลี่ยนยังไงอ่ะจะเปลี่ยนยังไงก็มาแตะไอ้ตรงนี้นี่แตะแตะตรงนาฬิกานี่แหละมา เสร็จแล้วเนี่ยพี่ก็เอานิ้วคุณเนี่ยเลื่อนขึ้นไปข้างบนอ่าลูดขึ้นไปข้างบนนะเพื่อให้หน้าจอมันเลื่อนลงไปข้างล่างโอเคไหมคุณก็จะเห็นคำว่า เสียงเตือนเห็นไหมเสียงเตือนน่ะคุณก็สามารถมาเลือกจากตรงนี้ได้เราเปลี่ยนเสียงออกไปให้มันออกไปจากเดิมอ่ะไม่เอาเสียงเดิมเออนะพี่ก็มากดอย่างอื่นก็ได้ โอ้โหฮารุดังมากเลย <laughs> หรือจะเอาเสียงนี้อ๋อไม่ตื่นให้มันรู้ไปสิอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าถ้าไม่กลัวชาวบ้านชาวเมืองหรือคนข้างๆที่นอนด้วยจะรำคาญครับ ซัดเสียงนี้เลย หรือจะไปเลือกจากอุปกรณ์อ่ะก็ได้ก็กดลงไปเนี่ยในอุปกรณ์มันก็จะมีคุณมีเสียงอะไรอยู่ในนั้นมันก็จะโผล่มาให้คุณทั้งหมดนั่นแหละคุณก็ไปเลือกเอาก็แล้วกันก็แค่ติให้มันติติ๊กให้มันเป็นสีฟ้าขึ้นมาแค่นั้นเองไม่เลือกให้ดูก็แล้วกันอย่างที่บอกก็เสียงเพลงมันจะยาวแค่ไหนก็ตามมันตัดมาแค่ห้าวินาทีนะพี่โอเคไหม อ้าว แค่นั้นเองแล้วพี่ก็มากดคำว่าตั้งปลุกมันก็จะกลายเป็นเสียงนี้แหละอ่า เราปิดไปเพราะไม่ได้ใช้เราใช้อีกเครื่องหนึ่งโอเคนี่ทำให้ดูเฉยๆ ประมาณนี้อ่ะแล้วถ้าเป็น Android ล่ะ ไปนี่ Android อ่ะเราไปที่นาฬิกาปลุก Android ก็แบบเดียวกันเลยก็มุมบนด้านขวาเนี่ยไอ้จุดสามจุดเนี่ยนะพี่นะกดลงไปแล้วเราก็ไปเลือกคำว่าการตั้งค่านี่การตั้งค่าจึ๊ก จากนั้นเลื่อนลงไปข้างล่างพี่เลื่อนไปนิดนึงอ่านี่มันจะเลื่อนมีหัวข้อการปลุกเห็นไหมอ่าอันเนี้ยของ Android เองเนี่ยเขาตั้งเอาไว้ที่สิบนาที ปิดเสียงหลังจากอ่าระยะเวลาปิดเสียงชั่วคราวอันนี้มันสลับกันนะอ่าอันนี้อันนี้สลับกันอันนี้เขาปิดเสียงหลังจากเออหลังจากปลุกไปแล้วสิบนาที คือดังอยู่สิบนาทีถ้าพี่ไม่ตื่นมันจะหยุด ปลุกไปอีกสิบนาทีแล้วค่อยปลุกใหม่โอเคไหมอ่าแบบเดียวกับไอ้ตัวของ OnePlus แหละอันนั้นอันนั้นเขาปลุกห้านาทีแล้วหยุดปลุก แล้วปลุกอีกแล้วก็หายไปห้านาทีแล้วปลุกใหม่อะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมันไม่เหมือนกันตรงนี้แหละไอ้ไอ้หัวข้อมันสลับกันนิดหน่อยก็ไปตั้งดูก็แล้วกัน อ๋อแล้วอย่าลืมล่ะระดับเสียงอ่าแล้วก็มีเรื่อง อ่าปุ่มระดับเสียงเนี่ยปุ่มระดับเสียงกดลงไปเนี่ยนะมาเขาก็มีเรื่องเอ่อหยุด ควบคุมควบคุมระดับเสียงปิดการเตือนชั่วคราวหรือว่าหยุด เอ่อไม่เหมือนของ OnePlus ของ OnePlus นี่มันมี มันเป็นอีกแบบหนึ่งตั้งค่ามันมีแค่หยุดหยุดใช่ไหมหยุดหยุดเลยปิดเลยปิดการเตือนเลยแล้วก็แล้วก็หยุดไปชั่วคราวพักพักการปลุกไปชั่วคราว แล้วค่อยปลุกใหม่อะไรเงี้ยอ่านะครับเขามีให้เลือกอันนี้มีแค่ มีแค่ปิดเสียงชั่วคราวอ่าหรือว่าคุมระดับเสียงอ่าหรือว่าหยุดไปเลย ก็เหมือนกันนี่นาหยุดไปเลยโอเคช่างมันเถอะ เหมือนกัน โอเค อ่ะแล้วถ้าเสียงแยกล่ะอ่าเสียงแยกในในในแต่ละนาฬิกาปลุกเราอยากได้เสียงอื่นอ่ะเสียงอื่นออกไปนอกจากเสียงกลางอ่ะตรงนี้มันตั้งเสียงกลางอ่ะเสียงกลางนี่มันตั้งได้นะเดี๋ยวนะดูเสียงกลางก่อน ในนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องการตั้งค่าเสียงด้วยอ้าวเสียงไปไหนล่ะเดี๋ยวเสียงไม่มีโอเค ตัวจับไม่มีไม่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 ในนี้ไม่มีวิอ่าในนี้ ในของตัว Android ไม่มีแต่ว่า มันไปตั้งเอาในเขาเรียกอะไรนะในตั้งค่าในตั้งค่ามันจะมีเรื่องเรื่องปลุกอ่ะเออตรงนั้นอ่ะไอ้ไอ้ตรงนั้นถ้าตั้งเสียงอะไรไว้มันก็เป็นเสียงนั้นแหละเป็นเสียงกลางไปดูในตั้งค่าเอาก็แล้วกันถ้าเป็นของ Android นะแต่ถ้าตั้งแยกอ่ะตั้งแยกประเภทแบบ เอ่อคือถ้าตั้งถ้าตั้งเป็นเสียงกลางเนี่ยเราไม่ต้องตั้งเพราะมันตั้งเองอยู่แล้วหรือจะไปเปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนได้อ่าโอเคไหมอ่าหรือตั้งไปแล้วเราเราอยากเปลี่ยนเสียงก็ไม่ต้องไปตั้งตรงค่าก็ได้ก็มาเปลี่ยนจากตรงนี้ก็ได้เราก็อยากได้เป็นเสียงเสียงไปประเภทแบบเช้าเสียงหนึ่งเย็นเสียงหนึ่งก็นอนเสียงหนึ่งเลยนะเราก็กดลงไปเหมือนกันนี่กดไปที่นาฬิกาเดี๋ยวไม่ใช่ดิ เว้ยโอ้พี่นี่ อ่า แล้วก็พี่ก็กดลงไปตรงนาฬิกานี่แหละมันจะขึ้นมาอย่างนี้อ่านะมันก็จะมีเนี่ยค่าเริ่มต้นเห็นไหมอันนี้เป็นค่าเริ่มต้นของเสียงปลุกนี่กดลงไปตรงค่าเริ่มต้นของเสียงปลุกเนี่ยมันสามารถในเนี่ยมันมี อ่า ไปเลือกจาก YouTube Music ได้ด้วยนะมีด้วยไปเลือกจาก YouTube Music ด้วยเราชอบเพลงเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมไม่เคยทำเลยถ้าถ้าเปิดใช้ YouTube Music เครื่องคุณก็ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้ตลอดนะ ไม่ใช่ปิดการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันปิดแล้วมันก็จะไม่มีเซมันก็จะมีเรื่องเอ่อเสียงเงียบ เอ่อค่าเริ่มต้น อ่าเสียงเนี้ยนะพี่นะอ่านอกนั้นก็จะมี ฮะเดี๋ยวนะเฮ้ย มีแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวนะ <laughs> เราก็กดเพิ่มอ๋อพี่มีแค่สามเสียงเหรอทำไมมันน้อยอ่ะเดี๋ยวนะกดเพิ่ม โอ้โหพี่เอ๋ยอืม ยากกว่าที่คิดเดี๋ยวนะไฟล์ใหญ่ เราไปดูไฟล์ใหญ่ดิโอ้ไป Google Drive เลยเหรอไปเอาจาก Google Drive เลยเนี่ยพี่นะอ่าพี่เดี๋ยวนะไม่ใช่เด้มันต้องโอ้โหพี่เอ้ยไปขีดตามขีดกันแล้วกันไปพี่ไป โอ้ยยาว ยาวเลยนะมันก็จะมีในหัวข้อขีดสามขีดนี่ก็จะมีหัวข้อใน OnePlus เองอ่ะถ้ากด OnePlus เองเนี่ยมันก็จะมีเสียงให้เรา ฮะ หมายถึงอะไรอ่ะ <laughs> โอ้โห อ๋อพี่ต้องรู้โฟลเดอร์เลยอ่ะโฟลเดอร์ของไฟล์เสียงอะนะพี่ต้องไปไล่ดูเลยถ้าไปใช้นาฬิกา Android นี่นะ งาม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 เอาเอาไปกดตรงเสียงดีกว่าถ้าจะง่ายกว่าไหมเนี่ย ในเสียงก็จะคัดขึ้นมาเลยอ่าไฟล์เสียงมันมีอยู่ตรงไหนบ้าง โอ้โหพี่เอ้ยพี่ก็มาเลือกเอาก็แล้วกันนะพี่นะอ่าอันนี้ไม่ทราบคืออะไรอ่ะโอ้โหไม่ทราบบานเลยพี่โอ้โหเพียบเพียบเลย พี่ไปเลือกเอาแล้วกันมันมันสามารถไปเลือกได้เออเผอิญของผมมันเยอะเกินไปอ่ะเออ ผมก็แปลกใจทำไมในนี้มันน้อยจังเลยอ่ะเสียงอุปกรณ์พี่ทำไมพี่น้อยมากเลยแท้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  น้อยจริงๆอ๋อตั้งจากในตัวของนาฬิกาปลุก OnePlus มีเสียงให้เลือกเยอะแต่ถ้าตั้งจาก Android มีเสียงให้เลือก มันจะพูดว่าน้อยก็ไม่ได้นะเพราะว่ามี YouTube Music ให้ใช่ไหมแล้วก็สามารถไปเลือกจากในตัวเครื่องที่เราโหลดมาก็ได้ใช่ไหมอ่าตัวของไฟล์เสียงของ OnePlus เองมันไม่รู้อยู่โฟลเดอร์ไหนไม่เคยหาสักทีหนึ่ง เอ๊ะพี่ไปโผล่ไม่ผมซะทีเดียวอ่ะเหตุพี่ไฟผลนี่มั่งถึงทำถึงต้องทำนาฬิกาปลุกของของตัวเองขึ้นมาให้ชาวบ้านชาวเมืองเขาใช้แบบนี้อ่ะเออก็นั่นแหละเออช่างมันเถอะอันนี้ก็เป็นการตั้งเสียงเออแล้วก็เลื่อนปลุกตั้งปลุกระยะเวลาในการปลุกปลุกนานแค่ไหนเลื่อนไปนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มันสามารถตั้งได้นะนาฬิกาปลุกของเครื่องเนี่ยในเครื่องโทรศัพท์มือถือมันมีทุกรุ่นนะมันเหมือนกันนั่นแหละอืมจะเดี๋ยวจะพูดเหมือนก็ไม่เต็มปากเต็มคำอย่างที่เห็นนะนาฬิกาปลุก OnePlus กับเครื่อง Android ของตัว Android เองมันมีมีลักษณะที่ต่างกันออกไปนิดหน่อยเออนะหัวข้อก็ ไม่ค่อยหนีกันเท่าไหร่หรอกเออก็ลองไปเล่นดูก็แล้วกันในเครื่องคุณน่ะมันก็สนุกดีกับการเล่นนาฬิกาปลุกดีกว่าไปซื้อนาฬิกาปลุก ไหนๆก็ซื้อมือถือมาแล้วราคาก็แพงๆลองเอาให้คุ้มใช้มันเป็นนาฬิกาปลุกไปด้วยเลยในตัวน่าจะ work ดีผมชอบประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกัน ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ